โอ้ยเหี้ยจะตายแล้ว
โอเคนะผมเราจะมาทำลมบ้าหมู2กันนะ
โอ้
<laughs> ลมบ้าหมู
ไม่มีปืนเหรอ
เขาจะบินไปนะผมตอนนี้ก็ได้มี
ได้เฮ้ยมันได้
ที่ชุมนุมหมูอยู่ 2จุดนะผมแล้วรู้สึก
ไอ้มีไอ้นนท์มีม็อบ
แมว
พอผมล้ม
สลายม็อบ
<laughs> สไลด์หมด
สลายม็อบ นี่
หายไปในชั่วพริบตา
ดู นนท์นี่มึงดูคนดังไอบอลอย่าเพิ่งปาดินนท์ดูคนดังนนท์
ว้า
โอ้โหเพียบเลยเพียบเลย
เฮียคนดังมีดารามีคนอ้าว
ต้องมาด้านนี้แล้ว โอ้ไม่เล่นอะไร
นี่
มึงตัวตีนกูไอ้สัส
ตอนนี้ จอนี่
ไปเดียวเลย
ขอเป็นคนดังมั่ง
ทำ
โจเจ
แบบไว้
ลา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 
น่าจะเอาหมูอ่ะ
ลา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 ไอ้เหี้ยกูตกอ่ะกูตก
โดมอน
อย่าอย่าอย่าลมบ้าหมู
ขอให้ตายไวๆนะเพื่อน
ไป
บ้าหมูคุยลอยแล้ว
นี่
เออ
ไม่ใช่แค่ถอยเรา
โดนระเบิดตัวเองตายช่างมันชั่วมาก
เหี้ย
เลี้ยวซ้ายที่
เหี้ย สาไม่ตายมา10 กว่ารอบ
ถอยมาเลี้ยวซ้ายมาอย่างเดียวเราโหดกว่าได้อยู่แล้ว
ตอนแรกจะเล่นกับเพื่อนอ่ะเจอที่สองเจอที่สามเอาดีกว่านี้
โอ้โห จำได้ว่าตอนแรกกูที่ 1เลย
ถอยมา
หาเศษนะ
ลงมานิดนึง
เศษมีนี่ตัวเลยกระติกเลย
ลงมา
เฮ้ยหมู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 
มันกระโดด ลงมา แล้วให้มันลงแค่หน้า
ที่ลำกากลับหลังเลยกู
นั่นไง
หาย
นั่นไงเห็นจอนที่เลยเจ้
ลงอีก
ไฟคากาโตะคากาโตะ
ลงอีก
เย่
อะโดนด้วย
เย่
โดนหมู
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวไปเล่นบอลหิมะกันว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเขา
เออเนี่ยให้มันอยู่แค่ตรงเนี้ยเพราะมันจะวิ่งมาตรงนี้
บอลเอาลมบ้าหมูอยู่แค่นี้แล้วกันโอ้
โอเคครับ เล่นสบายแต่ตอนนี้
บ๊ายบาย